สวัสดีครับมาพบผมเล็กเด็กคนเมืองนะครับ วันนี้จะพามาดู อ่า แอร์ในรถ Carry Boy นะครับ ตอนนี้เป็น power box นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จจากไฟบ้านได้นะครับ ตัวนี้คือตัวชาร์จนะครับ เราใช้ไฟบ้านชาร์จ เสียบปลั๊กจากไฟบ้านตรงนี้นะครับนำมาชาร์จ power box ตัวนี้นะครับ สามารถใส่รถบ้านได้นะครับ ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ คือสามารถเปิดแอร์ได้นะครับ เปิดแอร์ หมื่นสอง บี ที ยู ถ้าแอร์บ้านเนี่ยได้ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราตั้งอุณหภูมินะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราชาร์จจาก charger ไฟบ้านนะครับ เวลาใช้นะครับสามารถเลือกชาร์จได้ สอง อย่างนะครับ หนึ่งก็คือโซลาร์เซลล์อันนี้ผมแถม solar charger ให้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ไว้แก้ขัดนะครับ อันนี้กรณีที่ ชาร์จมือถือหรือว่าจะใช้แผงสองแผงนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าหลักๆเน้นก็คือใช้จากไฟบ้านนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชาร์จจากไดรถยนต์นะครับ แต่ต้องมีตัวแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะครับ ชาร์จรถยนต์นะครับ